จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเราเป็นใคร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเกิดมาเพื่อทำอะไร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร หาคำตอบได้ที่ พุทธอุทยานภูสวรรค์ 0890329964 ไขรหัสชีวิตเปิดกรรม ตัวอย่างดวงจิตเรื่อง นาคน้อยหลงโลก ชื่อสมมติน้ำ น้ำ เป็นคนที่ มีหน้าที่การงานที่ดี ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ชีวิตก็ถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งที่สุขสบาย แต่ช่วงไม่นานมานี้ ประมาณสัก2 ปีกว่าๆน้ำเริ่มล้มเหลวในสิ่งที่ทำ ทำอะไรก็ไม่เป็นไปดังที่ใจคิด เงินทองก็เริ่มที่จะเหลือน้อยลง ทำให้ติดติดขัดขัด ในการทำงาน มีปัญหาในชีวิตหลายด้าน น้ำจึงมาไขรหัสชีวิต เพราะอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของตน เมื่อได้ไขรหัสชีวิตเปิดกรรมแล้ว จึงได้รู้ว่า แท้ที่จริงในอดีตชาติ น้ำคือลูกสาวพญานาค ที่เกิดอยู่ในเมืองบาดาล มีบริวารมากมาย มีทรัพย์สินมากมาย แต่น้ำได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะเกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วสร้างบุญสร้างบารมี เมื่อเกิดมาแล้วให้บริวารพ่อแม่ในเมืองบาดาล คอยส่งทรัพย์สินสมบัติขึ้นมาค้ำหนุนค้ำชู ส่วนตัวของน้ำนั้นก็จะเอาเงินที่มีอยู่ไปสร้างบุญ แต่เมื่อน้ำได้มาเกิดในชาติปัจจุบันนี้แล้วอย่างแท้จริง เกิดมาอยู่บนโลกมนุษย์แล้ว น้ำกลับลืมทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้นไปหมด และน้ำก็มีความลุ่มหลงโลภในทรัพย์สิน น้ำยิ่งทำงานได้เงินมาก ก็ยิ่งอยากทำงาน ไม่แบ่งเวลาไปทำบุญสร้างบารมี ยิ่งมีเงินมากเท่าไหร่ ก็อยากมีมากเพิ่มขึ้นอีก ไม่ยอมแบ่งปันเงินไปสร้างบุญตามที่ตนได้ตั้งใจเอาไว้เลย น้ำจึงโดนปิดทางทำมาหากินจากพ่อแม่ ในเมืองบาดาล เพื่อดัด นิสัย เพื่อดัดความหลงของน้ำให้รู้จักสำนึกและรู้จักสร้างบุญสร้างบารมีบ้าง จะได้ไม่ต้องลุ่มหลงอยู่กับโลก โลภมากอยู่กับเงิน น้ำจึงโดนปิดประตูเพื่อดัดนิสัย จึงได้แนะนำน้ำไปว่า ให้น้ำหมั่นปฏิบัติธรรม สวดมนต์ภาวนา และหมั่นทำบุญ พยายามถอดถอนความหลงในโลก ความโลภในเงิน พยายามปล่อยวางในสิ่งเหล่านั้น และแบ่งปันไปทำบุญบ้าง แล้วโลกทิพย์เขาก็จะเปิดประตูให้อีกครั้งหนึ่ง หากไม่เช่นนั้นแล้ว เขาก็จะไม่ช่วยน้ำอีกต่อไป ขอให้อานิสงส์บุญนี้ จงส่งผลให้น้ำนั้น มีดวงตาเห็นธรรม ถอดถอนความลุ่มหลงในโลกให้ได้ จะได้ไม่เป็นนาคน้อยหลงโลก